สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map Fish It เป็น map ตกปลา map หนึ่งที่คนเล่นเป็นแสนคนเลย ไม่รู้ว่า map นี้มีอะไรบ้าง เราลองมาดูดีกว่าทำไมคนถึงเล่นเยอะจัง ดู store ก่อนเลยข้างบน มีขายเบ็ดอู้เบ็ดเรืองแสง สีแดง สีชมพู มีมีมีเรือด้วย อ๋อมีใส่โค้ดได้ แล้วก็ skin case มีแบบเสียตังค์กับแบบธรรมดา มันก็เสียตังค์เหมือนกันแหละ แต่ว่าแบบเงินในเกมที่ไม่ใช่เงินเติมผมจะดูหน้าตาเบ็ดอลังการมากเลยนะ มี enchant ด้วยทุกคน ไหนดูเบ็ดเราสิ อันนี้คือหน้าตาเบ็ดเรา เป็นเบ็ดไม้โง่ๆอ่าเราลองทำตามที่เขาบอกก่อน เขาบอกให้เราตกปลา ตกตรงนี้ใช่ไหม Amazing แล้วไงต่อ ดึงปลา อ๋อ เราต้องคลิก โอเค ไหนเราได้ปลาอะไรมา ได้วาตานาเบะ angelfish มา แล้วก็ flame angelfish แล้วก็เอามาขายถูกไหม ขายทั้งหมด ย่า ขายไปแล้ว อันนี้เป็นร้านค้าขายเหยื่อ เป็นกาชาเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ เป็นทุ่นเหรอ อันนี้เป็นทุ่นใช่ไหม ไม่ใช่กาชา รูปร่างเหมือนกาชาเลยแต่ว่ามันคือทุ่นนะทุกคน เรามีเงินอยู่สี่ร้อยเหรียญ อ่ะ ซื้อ ซื้ออันนี้หนึ่งร้อย โอเค มีละ ทุ่นจะให้รักกับเรานะ ค่าความโชคดี แล้วไหนทุ่นกดใช้ตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ตรงนี้ โอเค ได้ใช้อยู่ ทีนี้เราตกปลาได้แล้วใช่ไหม โยนไป กินยังเฮ้ย ปลากินเบ็ดแล้ว คลิก เมาส์จะพังไหมนี่ ได้ Azure Damsel เป็นระดับอุ้ย มี mutate ด้วย เป็นโก ไม่ใช่ระดับโกนะ แต่มันคือ mutate เป็นระดับ common แล้วอันนู้นคืออะไรอะ Meteor Rain เราอยากไปตรงนู้นน่ะ ต้องซื้อเรือที่ไหนอะ ลงน้ำได้ปะ เดินน้ำได้ อ๋อ นี่ไง spawn boat สามร้อย อุ้ย อุ้ย แป๊บนึงนะ โอเค เอาเรือออกมา แล้วนั่งขับตรงไหน เลย ด้านซ้ายมี Shark Hunt ด้านขวาเป็น Meteor Rain เราไปตรง Meteor ก่อน สวัสดีเพื่อน เราขอนั่งเรือกับนายด้วยได้ไหม โอ้ย เรือเบรกไม่อยู่ ไหน ขอตกด้วย ดูซิมันจะได้อะไร Meteor ดาวตก ปลาติดแล้ว ปลากินเป็ดแล้ว ได้อะไร ไหนได้อะไร เอ๊ะ หนึ่งจุดสองกิโล แต่คือเบ็ดเบ็ดเรากากมากเลย เบ็ดคนอื่นเรืองแสงด้วย อยากได้เบ็ดเรืองแสงอะทุกคนหาจากไหนอะ ผมว่าเราต้องเพิ่ม luck หรือเปล่า ตอนนี้เน้นทำภารกิจก่อน จับปลาห้าตัวแล้วก็ herring fish ไม่รู้หาจากไหนอุ้ยอันนี้อันใหม่ เป็นระดับ uncommon เราน่าต้องเอาปลาไปขายเพื่ออัปเกรดเบ็ดของเราแล้วก็เหยื่อ เอาปลาไปขายกันดีกว่าทุกคน โอเค กลับมาที่เมืองปึ๊บเอาปลาขายตรงนี้ขายทั้งหมดเลย แล้วอันนี้คืออะไรอะแปดทับสิบอะคือถ้าตกสิบอันเราจะได้ของดีอย่างนี้เหรอ ตกสิบครั้งได้ของดีเหรอ ไหนลองดูซิปึ๊บนี่ตัวที่เก้า ตัวที่เก้า โอ้โห ดึงยากเกิน หน้าของดีหรือเปล่าเนี่ย เป็นระดับ uncommon อันนี้ตกครั้งที่สิบ ไหนครั้งที่สิบได้อะไร ครั้งที่สิบเราจะได้อะไรปึ๊บ ได้เป็น common อันนี้หรือเปล่าที่เขาว่าจะเป็นของฟรี อ๋อ เบ็ดเราเรืองแสงนี่ทุกคน เราตกครั้งที่สิบแล้วเบ็ดเราเรืองแสง ก็เท่ากับเราต้องตกครั้งที่สิบเอ็ดแล้วเราได้ของดีถูกไหม ไหนอะไม่เห็นจะดีเลย แต่เวลขึ้นไวนะ เราเวลสี่ละแต่เมื่อกี้เราได้อะไรมา ได้ตัวนี้ปะ เป็น uncommon ธรรมดา ก็ไม่ได้ของดีเท่าไหร่นะ เรามีเงินแปดร้อยเหรียญละ เราต้องซื้อเบ็ดเพิ่ม ไม่ได้ซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อแต่เหยื่อใช้พันหนึ่งเลยอะตังค์ไม่พอ อ๋อ นี่ร้านค้าเบ็ดทุกคน อันนี้คือร้านค้าเบ็ด อันนี้สามร้อยห้าสิบ อันนี้เก้าร้อยเดี๋ยวเราเก็บตังค์มาซื้ออันเก้าร้อยทีเดียวดีกว่าไหม น้ำหนักสูงสุดยี่สิบกิโล speed สี่ อันพันห้าดีกว่าไหม แต่ว่าอัน lucky rod นี่มันได้ ได้ luck ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ speed สองกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเป็น carbon rod หรือว่า glass rod ดี glass น่าจะคุ้มกว่านะพันห้าเพิ่มอีกแค่หกร้อยเองจากเก้าร้อยอ่ะ โอเค เก็บตังค์พันห้าแล้วอันนี้คือร้านอะไร สวัสดีครับ Fishing Radar เหรอ มันคืออะไรอะ Fishing Radar เอ๊ะมันคืออะไรกันนะ Fishing Radar Diving Gear อันนี้น่าทำให้เราดำน้ำได้นานขึ้น แต่ Fishing Radar นี่คืออะไรอะอยากรู้อะโอเค เราไปตกปลาเก็บเงินปึ๊บ Amazing ตกขึ้นมาจะได้ปลาอะไรโอ้ยอันนี้ปลาใหม่ ได้อันใหม่ อันนี้สีเขียว Uncommon แต่แสงแบบวิบวับวิบวับมาก เบ็ดคนอื่น ที่ไม่ใช่เบ็ดเรา อันนี้เป็น common ธรรมดา เฮ้ย ไม่ใช่สิ โอ้ ผมดูผิดเหรอ เอ้า ก็ถูกอันนี้ common อ๋อ แต่ว่ามันเป็นขนาดใหญ่ มันเลยเป็นสีม่วง เราได้ขนาดใหญ่มาสีม่วง ขาดเงินอีกสองร้อย เราจะได้เบ็ดใหม่แล้วทุกคน อยากได้ Herring Fish อะ จะได้ส่ง quest สักที อู้ อันนี้ปลาอะไรอะ ปลาใหม่ แล้วติดสถานะด้วย กราฟิต กราฟิตคือปลาอะไร ติดสถานะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะแพง แต่เขามีแบบ auto fishing ด้วยนี่ อ่ะ ลองเปิดสิ เปิดแล้ว แต่มันเหวี่ยงเบ็ดไวอ่ะ แบบว่ามันกดไม่สุดอ่ะ อ่ะ ให้มันตกเองอัตโนมัติ คือถ้าเรากดเองเนี่ย มันจะเลือกแบบว่าให้สุดหลอดได้ เนี่ยเรากดเองอ่ะ ด้านขวาเห็นปะ มันจะมีหลอดขึ้นตรงนี้ เราสามารถเพิ่ม luck คูณสองได้จากการกดหลอดตรงนี้ แต่ถ้าเราเปิด auto อ่ะ มันจะไม่ได้คูณ ได้ยังอ่ะ สองร้อยอ่ะ เดี๋ยวตกตัวนี้เสร็จไปขายดีกว่า สองร้อยเหรียญน่าจะได้ อุ้ย ตัวนี้ตกยากแฮะ อะไรอ่ะ ได้โก เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ไปขาย น่าจะแพงอยู่นะตัวนี้ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ ได้สองร้อยแปดสิบแปด ตัวเดียวก็ถึงละ อุ๊ย ได้สองพันแล้วทุกคน สองพันเหรียญ ไปดูเบ็ด ซื้อเบ็ด เบ็ด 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 นี่ เบ็ดพันห้า ซื้อเลย โอเค ฉันได้เบ็ดมาแล้ว แล้วก็ซื้อเหยื่อใหม่ปะ เหยื่อใหม่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ ราคาพันหนึ่ง ไหนดูเบ็ดใหม่ Grass Road เป็นเบ็ดที่ทำจากหญ้า ต้องได้ของดีกว่าเดิมถูกไหม เพิ่มเปอร์เซ็นต์ luck มาแล้วนะ มันต้องได้ของดีกว่าเดิมสิ ตก ฟึบ ไหนได้ตัวอะไร อุ๊ย ของดี ของดี ปึ้ง อ้าว เหมือนเดิมอะ แต่เหมือนน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะ แล้วรอบนี้ดิ รอบนี้ได้ของดีแล้วดิ มาแล้วดิ ปึ๊บ ฮู้ เฮ้ย เป็นบิ๊กขนาดใหญ่ ตัวเบ้อ เบ็ดนี้ได้ตัวใหญ่กว่าเดิม แต่มันไม่ติดสถานะ น่าจะถูกกว่าไอตัวสีม่วงที่เราเคยได้ปะ ปึ๊บ ตกอีก ตกมันขึ้นมา โอ้ อันนี้คืออะไรอะ อัลบิโน เป็นสถานะเหรอ อัลบิโน อ๋อใช่ มันติดสถานะ ขาวเชีย เบ็ดใหม่ก็ยังไม่ค่อยดี เดี๋ยวลองไปขายก่อน รอบนี้จะได้เงินเท่าไหร่ อ่ะ เริ่มจากไอ้ตัวใหญ่นี่เลย ตัวใหญ่เท่าไหร่ โอ้ได้ร้อยกว่าเหรียญเอง ไอ้ติดสถานะ ไม่ดีละ ขายทั้งตัวเพิ่งได้พันห้า ซื้อ ซื้อเหยื่อใหม่ อ่ะ บวกละสิบสองเปอร์เซ็นต์ รอบนี้จะได้ของดีกว่าเดิมไหม ปึ๊บ ตกตรงนี้เลย ของดีชัวร์ มาไหม สีเขียว โอ้ สีทอง ได้เป็นโกลกราฟิต ตกตรงนี้ เปลี่ยนที่ตก ตกตรงนู้นไปแล้ว เดี๋ยวปลามันตื่น เราต้องเปลี่ยนที่ ให้มันจับทางเราไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้ยากอยู่ หนึ่งในห้าสิบ อ๋อ มีระดับความหายากบอกด้วย หนึ่งในห้าสิบ ยิ่งเลขข้างหลังเยอะ ยิ่งดีแล้วทุกคน ระดับเดียวกันนี่ สองตัวนี้ แต่อันนี้มันเป็นโก นี่เราซื้อเหยื่อใหม่มาจริงปะเนี่ย อุ้ย Shark Hunt เริ่มขึ้นแล้ว ไปล่าฉลามทุกคน ล่าฉลาม ตรงนู้น Shark Hunt อยู่ตรงนู้น เสกเรือ เอาเรือออกมา ไป ตรงนู้นมี Shark Hunt ไปล่าฉลามกันทุกคน ไปไปไปล่าฉลาม แล้วคือ Shark Hunt กับ Meteor จริงๆเราควรตกอันไหนมากกว่ากัน ก็ยังไม่รู้ ไม่มีข้อมูลบอก แต่ไม่เป็นไร Shark เพิ่งมาลอง Shark ดีกว่า Meteor เราเคยไปแล้วแต่ก็ไม่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอะลอง Shark ดู เผื่อเราจะได้ฉลงฉลามกับเขาบ้าง นี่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 ตรงนี้ใช่ไหม ฉลามตกตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ อ่า ฉลามจงมา Shark Hunt ฉันตกอยู่คนเดียวต้องได้สิฉลามอะฉลามหน้าตาแปลกๆไม่ใช่ฉลามนะอันเนี้ย เฮ้ย อันนี้ฉลามหรือเปล่า สีฟ้า อุ้ยอุ้ยตกยากด้วยอันนี้ โอ้โหหนึ่งในสามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นตัวที่หายากที่สุดที่เราเคยจับได้ทุกคน มันคือ อ้าว หายไปไหนอะ นี่ตัวนี้ Candy Butterfly ปลาผีเสื้อ Candy ลูกอมผีเสื้อ ผีเสื้อลูกอม สักอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้เราเวลสิบสามละ โอ้ยโอ้ยสีฟ้าอีกแล้ว วิ่งแรง Butterfly เหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้ยอันนี้หนึ่งในสองร้อยห้าสิบ โอเคกลับมาถึงเมืองแล้วดูซิว่าเราจะขายได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ปลาทั้งกระเป๋าเรานี่เยอะมากมีสองตัวนี้น่าจะแพงอ่ะลองตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้แพงสุดขายได้สี่ร้อยอันนี้ล่ะสามร้อย ขายทั้งกระเป๋าได้พันหกเรามีเงินสามพันละเราน่าต้องเพิ่มค่ารักทุกคนเราถึงจะจับฉลามตรงนู้นได้ ไว้ part หน้าด้วยกันเนาะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับแบบนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย